สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าอาเซียนนะคะ กับเราสองคนในวันนี้ค่ะ ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์
ดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ และแน่นอนนะคะ เดี๋ยวในช่วงของ ASEAN Direct วันนี้จะไปติดตามข่าวสารกันที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปเริ่มต้นกันที่ ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
เราจะไปเริ่มกันที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะที่กรุงจาการ์ตากับผู้ว่าราชการคนปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ The Jakarta Globe ค่ะพาดหัวบอกว่า Crime Fighting Measures in Jakarta Take a Modern Twist on Classics กรุงจาการ์ตานะคะผลักดันมาตรการปราบอาชญากรรมค่ะ ก็คือนายอาฮกนั่นเองที่เป็นผู้ว่านะคะ ชื่อเต็มว่าบาสุกี ตาฮยาเปอร์นามาเนี่ยประกาศโครงการหลายโครงการเพื่อลดการเกิดอาชญากรรมค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี กว่า สองพันห้าร้อย เครื่องทั่วกรุงภายในปีนี้นะคะ เพื่อบันทึกภาพรถยนต์แล้วก็ทะเบียนรถที่ก่อเหตุบนท้องถนน พูดถึงเรื่องกล้องเนี่ยจริงๆแล้วกรุงเทพเราก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เห็นว่าติดตั้งกล้องวงจรปิดไปแล้วเกือบ สี่หมื่นแปดพัน ตัวทั่วกรุงเทพประชาชนมาขอตรวจสอบภาพได้นะคะ
ค่ะ
โดยแจ้งความประสงค์ที่ศาลาว่าการเมืองที่เสาชิงช้า อันนี้พูดถึงประเทศไทยเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จาการ์ตากันต่อนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี แล้วเนี่ยนะคะ จาการ์ตาก็ กำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน Jakarta Smart City ค่ะสำหรับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระบบ Android นะคะ ก็คือประชาชนเนี่ยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปได้ เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงแล้วก็ตำรวจที่อยู่ใกล้เคียง ถ้าได้รับสัญญาณก็จะเร่งเข้ามาช่วยทันทีหากเกิดเหตุร้ายนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ผู้ว่านายอาฮกค่ะบอกว่าแรงจูงใจที่ทำให้ประชาชนก่ออาชญากรรมก็คือว่าค่าแรงที่ต่ำแล้วก็ความยากจนค่ะ มีข้อมูลจากสำนักงานสถิติกลางนะคะ บอกว่าชาวจาการ์ตาเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ต่อเดือนแค่ประมาณ หกพัน นิดๆเองนะคะ ถ้าเป็นคนมีครอบครัวก็แน่นอนไม่พอนะคะ จนอาจจะทำให้เกิดการลักขโมยค่ะ เหตุนี้นะคะ รัฐบาลก็เลยเตรียมทุ่มงบประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ในโครงการจาการ์ตาสมาร์ทการ์ดค่ะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็จะมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนนะ เป็นเงินประมาณ ห้าร้อยถึงสองพัน บาทต่อเดือนต่อคนค่ะ แล้วก็มีโครงการสร้างอพาร์ตเมนต์ราคาถูกนะคะสำหรับคนที่มีรายได้ต่ำในย่านชุมชนแออัดก็กะว่าจะสร้างให้ได้ เจ็ดพันสองร้อย ห้องนะคะ ภายในปีนี้ค่ะ ทีนี้มีรายงานดัชนีความปลอดภัยของเมืองนะคะ ของหน่วยข่าวกรองเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็วิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจนะ เขาบอกว่ากรุงจาการ์ตาได้รับการจัดอันดับว่าเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่น้อยที่สุดจาก ห้าสิบ นครใหญ่ที่ได้รับการสำรวจ แล้วก็กรมตำรวจเองเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่เนี่ยของจาการ์ตาเนี่ยเขาดูแลสาม
ค่ะ
เขต เฉพาะจาการ์ตาอย่างเดียวนะ มีพื้นที่ที่เป็นอันตรายถึง สามสิบแปด เขตด้วยกันค่ะ สัปดาห์ที่แล้วตำรวจก็จับกลุ่มแก๊งอันธพาลได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ว่าคนปัจจุบันจะต้องจัดการให้เด็ดขาดแล้วก็อย่างเร่งด่วนเลยทีเดียว
ก็ต้องดูนะคะว่าการติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยจะช่วยได้ขนาดไหนค่ะเอาละค่ะมาข่าวสารมาดูข่าวสารที่ประเทศคู่ค้าของเราอย่างประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะคะกำลังร้อนแรงของเรื่องการที่ตัวประกันชาวญี่ปุ่นสองคนถูกกลุ่มรัฐอิสลามเนี่ยสังหารไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ย ตัวประกันชาวจอร์แดนที่เป็นนักบินก็เพิ่งถูกเผาทั้งเป็นไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านความมั่นคงเหมือนกันเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายค่ะ จาก The Yomiuri Shimbun นะคะบอกว่า facing up to international terrorism crisis response at turning point ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะคะ ตอนนี้ญี่ปุ่นรับมือกับภัยก่อการร้ายนานาชาติแล้วค่ะ จากกรณีที่เกิดขึ้นที่กลุ่ม ไอ เอส สังหารตัวประกันชาวญี่ปุ่น สอง คนนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยชาวญี่ปุ่นโดยทั่วไปเลยตระหนักถึงภัยก่อการร้ายนะคะว่าใกล้ตัวกว่าที่คิดค่ะ แล้วก็ มีการกระตุ้นให้รัฐบาลหาแนวทางรับรองความปลอดภัยของพลเรือนทั้งในแล้วก็นอกประเทศด้วย ซึ่งนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นนะคะ ก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ให้อภัยนะกลุ่มก่อการร้าย แล้วก็เดินหน้าให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนในตะวันออกกลาง แล้วก็จะร่วมกับประชาคมโลกกวาดล้างกลุ่มรัฐอิสลามด้วย แต่ทีนี้ก็มีนักวิเคราะห์มองค่ะว่าเป็นไปได้สูงนะคะที่กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยจะพุ่งเป้าโจมตีชาวญี่ปุ่นอีก เพราะว่าทำแล้วได้รับความสนใจจากคนทั่วโลก
ค่ะ แล้วล่าสุดก็เห็นญี่ปุ่นออกเป็นกราฟิกการ์ตูนออกมาด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนั้นก็เอามาเหมือนกับว่าล้อเลียนกลุ่มรัฐอิสลามด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูกราฟิกกันนะคะ ว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยที่ไปพำนักอยู่ต่างประเทศมีมากน้อยขนาดไหน ตามข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นนะคะ พบว่าในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีชาวญี่ปุ่นที่พำนักอยู่ในต่างประเทศประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ถ้าดูตามแผนที่โลกเนี่ยจะอยู่ที่อเมริกาเหนือ สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนะคะ แล้วก็ยุโรปตะวันตกค่อนข้างเยอะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าคน แต่ตัวเลขที่น่าสนใจคือที่นี่ค่ะ ตะวันออกกลางมีเกือบ หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีบริษัทญี่ปุ่นไปเปิดค่อนข้างจะเยอะ ส่วนใหญ่เป็นบริษัทด้านพลังงานนะคะ อย่างเช่นทั้งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มี สองร้อยเจ็ดสิบสาม บริษัท แล้วก็ซาอุดิอาระเบียก็มีร้อยบริษัทเลยนะคะ ตุรกีก็มี แล้วก็มีบริษัทประปรายในซีเรีย เลบานอน อิหร่าน จอร์แดนค่ะ ก็แถวนั้นบ่อน้ำมันเยอะ
ค่ะ
บริษัทญี่ปุ่นก็เข้าไปปฏิบัติการค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าหลังเกิดวิกฤตตัวประกันกระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นก็ได้ประกาศเตือนแล้วนะคะ ว่าให้ชาวญี่ปุ่นอพยพออกจากซีเรีย หรือว่าหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่นั่น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าเขาอยากเข้าไปจริงๆ หรือว่าไปอยู่จริงเนี่ยรัฐบาลก็ไปบังคับไม่ได้ไง มันเป็นเรื่องของความสมัครใจในแต่ละบุคคลด้วย
ค่ะ คือบางคนอาจจะมีครอบครัวนะ
ค่ะแล้วก็มาดูที่อีกกราฟิกหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยแผนที่โลกคือคนที่ไปพำนักอยู่ต่างแดน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากราฟิกตัวนี้นะคะเป็นชาวญี่ปุ่นที่เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรที่ไม่ได้อยู่นานมากนะคะ มีสถิติค่ะบอกว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาชาวญี่ปุ่นเดินทางออกนอกประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยออกนอกประเทศตั้ง สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคน
อืม
มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้ชาวญี่ปุ่นที่เดินทางกันเยอะเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกังวลว่าเอ๊ะออกไปแล้วจะปลอดภัยไหม เพราะว่ามีการพูดกันในญี่ปุ่นกว้างขวางเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าขนาดมหานครปารีสเนี่ยยังตกเป็นเจ้าเป้าโจมตี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดก่อการร้ายขึ้นเนี่ยมันก็เกิดได้ทุกที่ในโลกเช่นเดียวกัน
อืมนะคะ แต่ละที่แต่ละประเทศก็จะมีเมืองท่องเที่ยวประจำประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประเทศสปปลาวกันบ้างค่ะ พาดหัวหนังสือพิมพ์ The Vientiane Times นะคะ บอกว่าหลวงพระบาง voted best city by Travel Magazine นักท่องเที่ยวค่ะให้คะแนนหลวงพระบางติดอันดับเมืองน่าท่องเที่ยวที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็เมืองมรดกโลกค่ะได้รับคะแนนสูงสุดนะคะใน Wanderlust Travel Awards สองพันสิบห้า ค่ะจากการให้คะแนนโดยผู้อ่านนะคะก็นิตยสาร Wanderlust เนี่ยนะคะเป็นนิตยสารท่องเที่ยวชั้นนำของอังกฤษ และอันดับที่สองเนี่ยของเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเนี่ยยังคงอยู่ในอาเซียนนะคะนั่นก็คือเมืองพุกามของประเทศเมียนมานั่นเองส่วนอันดับที่สามค่ะคือเมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผู้อ่านนิตยสาร
ค่ะ
Wanderlust ก็เคยจัดให้หลวงพระบางเป็นเป้าหมายการเดินทางท่องเที่ยวที่ดีที่สุดติดต่อกันสามปีมาแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันแปด ค่ะทั้งนี้นะคะรองผู้อำนวยการกรมสารนิเทศแขวงหลวงพระบางบอกว่าผู้อ่าน เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง เอ่อ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเสนอให้หลวงพระบางเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางที่พวกเขาชอบ
ค่ะ
ขณะที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะให้กับเมืองพุกาม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะให้กับสต็อกโฮล์มค่ะก็อย่างไรก็ตามนะคะลาวก็ยังรักษาอันดับจากปีที่แล้วและที่สำคัญก็คือปีนี้ติดอันดับหนึ่งในแปดของประเทศที่น่าเดินทางไปเยือนประจำปี สองพันสิบห้า ค่ะแน่นอนผลออกมาอย่างนี้นะคะทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวหลวงพระบางเนี่ย
ค่ะ
น่าจะคึกคักขึ้นนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมการจัดสรรบริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะทีนี้เราไปดูตัวเลขกันบ้างหลวงพระบางเนี่ยมีประชากรประมาณ สี่แสน คนนะอดีตเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านช้างแต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวค่ะปีที่แล้วนักท่องเที่ยวไป สามแสนสี่หมื่น คน
ค่ะ โอ้โฮ
ปีนี้ตั้งเป้าอยู่ที่ ห้าแสน
นี่จะเกินจำนวนประชากรเลยนะคะ
ถูกต้องนะคะเขาก็มีสถานที่น่าท่องเที่ยวเยอะนะคะเช่นวัดอายุเก่าแก่นานนับศตวรรษมีน้ำตกกวางสีหรือว่ามีพระธาตุภูสี
ค่ะ
คือใครไปหลวงพระบางเนี่ยนะคะถ้าไม่ได้ไปพระธาตุภูสีถือว่าไปไม่ถึงเขาต้องขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินบนยอดนั้นเดินขึ้นบันไดไป
ค่ะ อืม ค่ะ สังเกตนะคะว่าเมืองที่ติดอันดับที่จุดหมายปลายทางยอดนิยมที่สุดของโลก
ค่ะ
สองอันดับคือหลวงพระบางแล้วก็พุกามเป็นเมืองที่เน้นวัฒนธรรมศิลปะแล้วก็ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
ค่ะใช่ อืม ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่วง ASEAN Direct เราจะไปพูดคุยสายตรงกันกับคุณ Bernie Magkilat ค่ะ ผู้ช่วยบรรณาธิการโต๊ะเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์มะนิลาบูเลตินค่ะ
Hello, good evening, Bernie. How are you?
Hi, I'm fine. Good evening, guys. Good evening, Bangkok. Good evening, ASEAN.
Hi.
Okay, so let's start with the topic that you have this evening, please.
Yes. Yeah, the Department of Justice in the Aquino administration has launched a parallel investigation on the January twenty-fifth clash in Mamasapano, Maguindanao that left forty-four elite policemen and seventeen Moro Islamic Liberation Front members dead. Justice Secretary Leila de Lima said it was President Benigno Aquino who instructed her to conduct a separate probe on what authorities call a misencounter. De Lima said their probe will be focused on a case build-up for the possible filing of charges. The D O J is to undertake case build-up and prepare the appropriate or necessary criminal charges against those may be identified or determined to be responsible for what happened in the carnage in Maguindanao. Now, the Aquino administration is under pressure to bring out those responsible in the Brutal killing of the forty-four young policemen. Initially, the lack of coordination among concerned government agencies has been blamed for the incident. The government has declared last Friday a day of national mourning for the fallen forty-four soldiers who belong to the elite police commando called the Special Action Force, or S A F.
อือฮึ อือฮึ
Okay, Bernie, but anyway, the agreement between the M I L F and the government still go on, right? The peace agreement.
Yes, they agreed to, uh, you know, the government is really pushing for this. Both, both uh, parties are really pushing for the conclusion of this Bangsamoro agreement.
Mm-hmm.
But
All right.
อือฮึ
then this recent um, incident is like hindering all talks, but
อื ม
both parties are still um, asking that they will go, they will proceed with the, with the peace talk.
อือฮึ
Okay, thank you very much for your report.
Thank you.
Yeah, thank you so much, guys. Bye.
บ๊ายบาย
Bye.
ค่ะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยหน่วยคอมมานโดของฟิลิปปินส์เขาบุกเข้าไปจับกลุ่มกลุ่มติดอาวุธนะคะ ซึ่งมี สอง คน แล้วก็เข้าไปหลบอยู่ในแนวร่วมของปลดปล่อยอิสลามโมโรหรือว่า เอ็ม ไอ แอล เอฟ ค่ะ และทีนี้ก็เลยมีการปะทะกันอย่างรุนแรงเลยนะคะ
ค่ะ
ในเมืองมามาซาปาโน จังหวัดมากินดาเนา ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ค่ะทำให้หน่วยคอมมานโดของฟิลิปปินส์เสียชีวิตตั้ง สี่สิบสี่ คน แล้วก็สมาชิกกลุ่ม เอ็ม ไอ แอล เอฟ เสียชีวิตอีก สิบเจ็ด นาย
ที่มาก็เป็นอย่างนี้นะคะสองคนเนี่ยที่ทางการฟิลิปปินส์กำลังตามหาตัวนี้นะคะก็บอกว่าชื่อซาคีฟลีบินฮีนะคะมีอีกชื่อหนึ่งว่ามาวัน
ค่ะ ค่ะ
คนนี้เนี่ยเป็นชาวมาเลเซียนะคะเป็นสมาชิกที่โดดเด่นที่สุดของกลุ่มเจมาอิสลามียานะคะเป็นหนึ่งในผู้ก่อการร้ายที่สหรัฐอเมริกาต้องการตัวมากที่สุดตั้งรางวัลนำจับ
ค่ะ
ห้า ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อบาซิดอัสมานค่ะก็เป็นผู้นำของกลุ่มนักรบเสรีภาพนะคะอิสลามบังซาโมโรคือเดิมเนี่ยเคยอยู่กับ
ค่ะ
เอ็ม ไอ แอล เอฟ แต่ว่าแยกตัวออกมาเพราะว่าไม่พอใจที่ เอ็ม ไอ แอล เอฟ เนี่ยไปคล้ายๆว่าพยายามอยากจะมีสัญญาข้อตกลงสงบศึกกับรัฐบาลฟิลิปปินส์
ค่ะ ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าคอมมานโดเสียชีวิตตั้ง สี่สิบสี่ นายนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ก็เลยทำให้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์สั่งให้กระทรวงยุติธรรมนะคะ สืบสวนค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ
มีอะไรผิดพลาดด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจับตาดูว่าจะกระทบการเจรจาสันติภาพหรือเปล่า เพราะว่ามาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว ปรากฏว่าเกิดเหตุนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะนะคะก็เขาบอกว่าสาเหตุเบื้องต้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีการประสานงานกันที่ดีค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูรายงานพิเศษเรื่องอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มาดูเรื่องมหาวิทยาลัยเก๊ในฮ่องกงนะคะ ตอนนี้โอ้โห
ค่ะ
อัปเกรดนะคุณเร่ขายใบปริญญาออนไลน์ไปติดตามได้ในรายงานพิเศษค่ะ
หืม
มหาวิทยาลัย The Suwon University of Hong Kong มีการนำใบปริญญามาขายในเว็บไซต์ขายของออนไลน์ชื่อดังของจีน อย่างเถาเป่า ดอท คอม พร้อมตัดต่อภาพตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยอีกด้วยเพื่อความแนบเนียน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เว็บไซต์เถาเป่า ดอท คอม เคยถูกเข้าตรวจสอบกรณีอนุญาตให้มีการขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และสินค้าปลอมในเว็บไซต์มาแล้ว มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีการอ้างอิง Chinese University หลายอย่าง เช่นการนำรูปอธิการบดีและนักเรียนมาใช้ในการประกอบเว็บไซต์ของตนเองเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งภายหลังได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งนั้นกับมหาวิทยาลัยเถื่อนแห่งนี้ และได้ขอให้มหาวิทยาลัยเถื่อนแห่งนี้ลบภาพออกทั้งหมดทันที เพื่อเลี่ยงการถูกฟ้องร้อง นอกจากนั้นยังปรากฏภาพอาคารเรียนของมหาวิทยาลัย ซึ่งถ้าหากมองใกล้ๆจะพบว่าอาคารแห่งนั้นก็คือตึก Harbour City และ International Finance Center in Central ในย่านจิมซาจุยนั่นเอง ที่มีการตัดต่อภาพใส่สัญลักษณ์และชื่อมหาวิทยาลัยเข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตาม แจ็คหม่า เจ้าของเว็บไซต์ขายของออนไลน์ชื่อดังของจีน ทั้งอาลีบาบาและเถาเป่า ก็ได้ออกมาชี้แจงในกรณีดังกล่าวเขาบอกว่าเนื่องจากมีสินค้าขายบนหน้าเว็บไซต์มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านชิ้น การที่เขาจะเข้าไปตรวจสอบว่าอันไหนปลอมหรือไม่ ต้องอาศัยการร้องเรียนหรือการแจ้งข้อมูลจากผู้บริโภค ในกรณีที่มีการร้องทุกข์มา เราก็จะหาสินค้าที่เป็นของปลอมนั้นๆทันทีเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ถ้าหากไม่มีการร้องเรียนมันก็จะเป็นการยากในการตรวจสอบทั้งหมด เหตุการณ์ในลักษณะนี้ไม่ได้มีเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้น ในประเทศจีนได้เกิดกระแสใหม่ในบรรดาผู้ปกครองของนักเรียนประถมปีที่ หก ในเมืองกวางโจว หลังจากรัฐบาลท้องถิ่นได้มีการปรับนโยบายการสอบบรรจุเข้าโรงเรียนมัธยมต้น ทำให้พ่อแม่ต่างก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อเพิ่มโอกาสการสมัครเรียนให้กับลูกของตนเอง ถึงขั้นจัดทำประวัติย่อหรือ ซี วี เอส รวมถึงเรซูเม่เหมือนการสมัครงานให้กับลูกของตนเอง ด้วยความเชื่อที่ว่าหากลูกได้เรียนในโรงเรียนมัธยมที่ดี จะทำให้เข้ามหาวิทยาลัยที่ดี และได้ทำงานที่ดีต่อไปในอนาคต ทำให้ตอนนี้มีการวางขายใบรับรองและประกาศนียบัตรปลอมอย่างแพร่หลายในอินเทอร์เน็ตเพราะด้วยจำนวนผู้สมัครจำนวนมาก จึงไม่มีเวลาตรวจสอบเพียงพอว่าเอกสารนั้นเป็นของจริงหรือไม่ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ค่ะ เป็นยังไงคะ ตอนนี้ของปลอมระบาดโลกออนไลน์ไปเยอะนะคะ
ค่ะ
ไม่เว้นแม้กระทั่งใบปริญญาปลอม แล้วก็มหาวิทยาลัยปลอม
อืมน่ากลัวเลยจริงๆนะคะอ่าท้ายสุดวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณเบอร์นี่มีเพลงมาฝากค่ะ ซึ่งก็เป็นเพลงของชาวฟิลิปปินส์นะคะ คือเขาบอกว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องร่าเริงตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีเรื่องเศร้า
ค่ะ
ก็จะพยายามทำตัวให้ร่าเริงเสมอนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะหมดเวลาของเดินหน้าอาเซียนแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับข่าวต่างประเทศนะคะ เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ